กับสบายดีพี่น้องฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยเนาะอยู่ไกลอยู่ไกลเนาะ มื้อนี้ก็มาพบทั้งสองบ่าวลาม Channel เนาะ นี่ก็บ่าวลามก็ได้ย่างออกหน้าทุกคนเนาะ เพราะว่า สิออกไปดำนา อากาศก็มืดๆนิดจักหน่อยคือฝนสิตกเนาะ อากาศพอดีเย็นดีเนาะทุกคนเนาะ สำหรับพี่น้องที่ไปเฮ็ดเวียกอยู่ ไกลก็ถ้าได้เห็นภาพนี้ก็คือสิคิดฮอดบ้านเนาะ บางคนก็ไปเฮ็ดเวียกหลายปีก็บ่ได้เมือยาม บ้านเลยว่ามันเป็นแนวใดเนาะ สำหรับบางคนก็อยากเมือยามบ้านแรงเนาะ แต่ก็เมือบ่ได้ญ้อนติดภาระเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ คลิปนี้ก็ยังไง อยากฝากให้ทุกคนที่ บ่ได้เมือยามบ้านเนาะบางคนก็คิดฮอดบ้านมัน ฝากบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ บางคนก็ไปเฮ็ดเวียกสิบปีก็ยังบ่ได้เมือยามบ้านเนาะทุกคนเนาะ ก็คลิปนี้ก็สิสอนให้ แต่ว่า บ่ได้เมือบ้านแต่ได้เห็นคลิปก็ ยังว่าส่ำเมือบ้านเนาะทุกคนเนาะ นี่ก็เกียมสิออกไปดำนาทุกคนเนาะ แต่เช้าๆแต่หกโมงเช้าเนาะ ย่างแต่เช้าเลยทุกคน ก็เลยเอาภาพบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา มาฝากพี่ฝากน้องเนาะ ก็สำหรับผู้ใดที่รับชมคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวลามเนาะ เพื่อจะสนับสนุนให้บ่าวลามเฮ็ดคลิป ได้ต่อๆไปเรื่อยๆนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวลามเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะทุกคนเนาะ นี่เนาะ ทุ่งนาไกลบ้านเนาะทุกคน ป๊าทุกคน ย่างมานี่ก็จะแม่นดวงดีเนาะเพาะเห็ดโป่งนี่ นี่ได้เห็ดโป่งเนาะระหว่าง ย่างตามทางย่างออกหน้าเนาะ ก็ได้เห็ดดอกหนึ่ง ถือว่า โชคดีแฮงมื้อนี้เนาะ คือเขาว่าและคนดวงดี ไปขี่ก็พ้อเห็ดอันนี้ก็ย่างออกหน้าก็ยังพ้อเห็ดเนาะ ตอนนี้ก็ได้ฮอดทุ่งนาบ่าวลามแล้วเนาะ ก็ดำมาได้ครึ่งหนึ่งแล้วแหละ นี่ อากาศดีแฮงตอนเช้าๆเนาะ ส่วนลุงป้าน้าสาวก็ เพิ่นก็ได้ย่างออกไปก่อนแล้วเนาะทุกคน ป้าเพิ่นก็ได้ดำก่อนแล้ว หน้าแม่นบ่าวลามได้คาดไว้ตั้งแต่เมื่อวานเลยเนาะ ไถคาดไว้คาดไว้เพื่อหาให้เนี่ยมัน ให้มันดำง่ายทุกคนเนาะ